วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Berkshire Hathaway กันครับ คือตอนนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากเกิดขึ้น เหมือนเป็นความขัดแย้งทางการเงินเล็ก ๆ เลยก็ว่าได้ครับ ล่าสุดเนี่ย UBS เขาแนะนำให้นักลงทุนซื้อหุ้นตัวนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็กลับปรับลดราคาเป้าหมายลงซะงั้น เอ๊ะมันยังไงกันแน่ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ นี่แหละครับปริศนาที่อยู่ตรงหน้าเราเลย ราคาเป้าหมายถูกปรับลดลงนิดหน่อย แต่คำแนะนำยังคงเป็นซื้ออย่างแข็งขัน คือถ้ามองเผินๆเนี่ย มันฟังดูขัดกันเองสุดๆเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะดูทีละชั้นกันดีกว่าครับ ว่าเบื้องหลังบทวิเคราะห์นี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้จริง ๆ นะครับ เรามาเริ่มมองจากมุมแรกกันก่อน นั่นก็คือมุมของความระมัดระวัง มาดูกันว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้าง ที่ทำให้นักลงทุนบางคนอาจจะรู้สึกกังวลใจอยู่บ้างในตอนนี้ พอเห็นกราฟนี้ปุ๊บ เรื่องราวก็ชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยครับ ถ้าเราดูผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย Berkshire บวกขึ้นมาประมาณ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่พอไปเทียบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่พุ่งไปกว่า สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย จะเห็นเลยว่า Berkshire กำลังตามหลังตลาดในภาพรวมอยู่ และนี่แหละครับคือหนึ่งในเหตุผลสำคัญของความกังวลที่เรากำลังจะพูดถึงกัน แล้วทำไมถึงตามหลังตลาดล่ะครับ อืม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นผลมาจากกลยุทธ์ที่ Berkshire ตั้งใจเลือกเองเลย อย่างแรกก็คือพอร์ตของเขาเนี่ยกระจุกตัวอยู่ในหุ้นหลักๆ ไม่กี่ตัว ซึ่งหุ้นกลุ่มนั้นดันทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในปีนี้ แต่เรื่องที่ใหญ่กว่านั้นอีกก็คือกองเงินสดมหาศาลที่บริษัทถือเอาไว้ครับ มันเหมือนกับว่าวอร์เรน บัฟเฟตกำลังส่งสัญญาณบอกตลาดไกลๆเลยว่า เฮ้ ตอนนี้ของมันดูแพงเกินไปหน่อยนะ แล้วก็มาถึงประเด็นที่อาจจะใหญ่ที่สุด ประเด็นที่เหมือนเป็นเงาปกคลุมทุกอย่างอยู่ นั่นก็คือคำถามที่ว่า Berkshire Hathaway จะเป็นอย่างไรในวันที่ไม่มี Warren Buffett การเปลี่ยนผ่านผู้นำที่ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ ที่เป็นแหล่งความไม่แน่นอนที่ใหญ่ที่สุดทำให้นักลงทุนจำนวนมากสงสัยว่า แล้วแผนเกมระยะยาวของบริษัทจะเป็นยังไงต่อไป แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องราวมันมีอีกด้านหนึ่งเสมอ เพราะแม้ว่าจะมีเหตุผลให้ต้องระวังตัวมากมาย แต่บทวิเคราะห์ของ UBS กลับมองโลกในแง่ดีแบบสุดๆ เลยครับ เหมือนกับว่าพวกเขามองเห็นโอกาสอะไรบางอย่างที่น่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้า งั้นตอนนี้เรามาลองพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้างดีกว่าครับ และตัวเลขนี้คือหัวใจสำคัญของมุมมองเชิงบวกเลยครับ UBS เชื่อว่าหุ้นของ Berkshire ยังมีศักยภาพที่จะเติบโตได้อีก ฟังดีๆนะครับ มากกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากราคาปัจจุบัน เป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียว ให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าตัวเลข ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่มันน่าทึ่งขนาดไหน แล้วลองมาดูว่าคนอื่นๆในตลาดเขาคิดยังไงกัน ค่าเฉลี่ยของตลาดคาดการณ์ว่าจะโตประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ นั่นหมายความว่า UBS ไม่ใช่แค่มองบวกกว่านิดหน่อยนะ แต่บวกกว่าแบบคนละเรื่องเลย มันบอกเป็นนัยๆเลยว่าพวกเขาน่าจะมองเห็นคุณค่าอะไรบางอย่าง ที่ตลาดส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามไป และความเชื่อมั่นทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันล่ะคำตอบก็คือมันมาจากรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆของตัว Berkshire เองครับ เรากำลังพูดถึงอาณาจักรธุรกิจที่ใหญ่และหลากหลายมากๆ มีตั้งแต่ธุรกิจประกันภัยที่เป็นเหมือนขุมพลังอย่าง จี ไอ ซี โอ ไอ ไปจนถึงธุรกิจสาธารณูปโภค การผลิต หรือแม้กระทั่งรถไฟ และไม่ใช่แค่อดีตนะครับ ผลประกอบการล่าสุดโดยเฉพาะจากฝั่งธุรกิจประกันภัย ก็แข็งแกร่งมากๆเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีภาพ สอง มุมที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกัน คือทั้งมุมที่ต้องระวังกับมุมที่มองบวกสุดๆ แล้วเราจะทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดที่บทวิเคราะห์ของ UBS จะเข้ามาเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน
ตารางนี้สรุปภาพทั้งหมดได้ดีเยี่ยมเลยครับ ด้านหนึ่งเราจะเห็นเหตุผลของความกังวล ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงกดดันในระยะสั้น อย่างการที่ผลตอบแทนตามหลังดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปีนี้ แต่อีกด้านหนึ่งเราจะเห็นเสาหลักแห่งความเชื่อมั่น ซึ่งเป็นจุดแข็งพื้นฐานในระยะยาว ทั้งธุรกิจที่หลากหลาย ศักยภาพการเติบโตที่สูง มันคือเรื่องราวคลาสสิกของระยะสั้นปะทะระยะยาวนั่นเองครับ แล้วเรื่องที่ UBS ปรับลดราคาเป้าหมายลงล่ะ กุญแจสำคัญของเรื่องนี้คือแนวคิดที่เรียกว่ามูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ครับ ลองนึกภาพว่ามันคือมูลค่าจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ของบริษัท สิ่งที่ UBS กำลังจะบอกก็คือ ณ ตอนนี้ราคาหุ้นมันซื้อขายกันในระดับที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับมูลค่าที่แท้จริงของมันแล้ว มันไม่ได้มีส่วนลดเยอะเท่าไหร่ และเพราะแบบนั้นโอกาสที่ราคาจะพุ่งพรวดในระยะสั้นมันก็น้อยลงไปด้วย และก็ยังหมายความว่า Berkshire เองก็คงไม่รีบซื้อหุ้นคืนครั้งใหญ่ๆ เพราะราคาตอนนี้มันก็ไม่ได้ถูกนั่นเองครับ
และนี่ก็นำมาสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดครับคำแนะนำซื้อที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่การเดิมพันเพื่อหวังผลกำไรเร็วๆในระยะสั้นเลย แต่เป็นการมองไปข้างหน้าในระยะยาว เป็นการเดิมพันว่าสุดท้ายแล้ว พลังพื้นฐานที่แข็งแกร่งของ Berkshire Hathaway จะเป็นผู้ชนะในระยะยาว
ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้าย และอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ว่าบทต่อไปของบริษัทในตำนานแห่งนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
โดยสรุปแล้วบทวิเคราะห์ของ UBS กำลังวาดภาพของยักษ์ใหญ่ที่อาจจะดูเงียบ ๆ ไปบ้างในช่วงนี้กำลังเผชิญกับอุปสรรคระยะสั้นอยู่ แต่ว่าพลังพื้นฐานที่อยู่ข้างใต้นั้นยังคงแข็งแกร่งมาก ๆ ครับคำถามใหญ่ที่ทุกคนรอคำตอบก็คือ Berkshire Hathaway คือยักษ์หลับที่กำลังจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งภายใต้ผู้นำรุ่นใหม่ หรือว่าเรากำลังเฝ้ามองบทสุดท้ายของตำนานบทนี้กันแน่ เป็นคำถามที่ทำให้เรื่องราวของบริษัทนี้น่าติดตามจริง ๆ ครับ